ระหว่างทะเลกับภูเขา ยากแฮะรู้สึกว่าชอบทั้งสองอย่างเหมือนพร้อมๆพอๆกัน ถ้าไปเที่ยวก็มีระหว่างขี่ม้ากับขี่ช้างให้เลือก
<laughs> ขี่ม้ากับขี่ช้างเหรอ
โรลลิ่งโพนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
Rolling Pony ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำคลิปถ้าคุณต้องเลือก
ถ้าต้องเลือก
ถ้าต้องเลือก
ระหว่าง A กับ B จะเลือกอะไรนะฮะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับจะมี ช้อยมาให้เลือกระหว่าง A กับ B โดยเราจะมาดูกันว่าเราสองคนเนี่ยเลือกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็สามารถมาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับ โดยการที่มาเลือกพร้อมๆกันนะฮะ เราจะมาดูว่าตอนจบคลิปนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยจะเลือกเหมือนกันไปได้ทั้งหมดกี่ข้อนะครับ อ่ะข้อแรกนะครับ
ค่ะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
3 2 1
ระหว่างทะเลกับภูเขา ทะเลกับภูเขา
ภูเขา
เพราะว่า
ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะเลือกทะเลแต่ว่าตอนนี้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับทะเลเราก็กลัวมากตอนนี้ก็เลยเลือกภูเขาค่ะเพราะว่าทะเลอันตรายบางทีอาจทำให้เราตายได้นะคะเลือกภูเขาดีกว่าค่ะ
เออ น่าจะเลือกทะเลอยู่ดี
เพราะว่า
เพราะว่าทะเลมันแบบว่าสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หลายอย่างอะอย่างแบบ เราเล่นน้ำได้ แบบนอน ชิลๆก็ปราสาททรายอะไรแบบเนี้ยมันจะดูแบบมี activity มากกว่าไปภูเขานะ อยู่บ้านกับไปเที่ยว ถ้าให้เลือกน่าจะอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วกัน
เพราะว่า ตอนอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้
อืม
ดูหนัง Netflix นำอะไรได้หลายอย่างอะมันมี activity ในการ อยู่บ้านอะชอบอยู่บ้านมากกว่า
ไปเที่ยวบางทีก็เหนื่อยกว่าเดิมอีกค่ะคือถ้านานทีไปเที่ยวโอเคแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่อยากอยู่บ้านค่ะชอบอยู่บ้านมากกว่า กลางวันกับกลางคืน
ยากแฮะรู้สึกว่าชอบทั้งสองอย่างเหมือนพร้อมๆพอๆกันอะ
น่าจะกลางวันค่ะเพราะว่ากลางคืน มันแบบว่าเงียบๆวังเวง น่ากลัว
น่าจะกลางคืน เพราะว่ากลางคืนเป็นช่วงเวลาพักผ่อน น่าจะแบบ มันมีเวลาที่จะทำอะไรของตัวเองมากกว่า ไม่ต้องทำงาน ระหว่างหมากับแมวหมากับแมวเหรอ ยังไม่เคยเลี้ยงแมวไม่แต่เคยเห็นกับหมาแต่ก็กลัวว่าแมวมันจะแบบมันจะซนไหม แมวน่าจะซนปะ
เวลาแมวซนตอนกลางคืนตอนกลางวันแมวนอนอย่างเดียว
หรอ
อืม หมาค่ะเพราะว่าชอบสัตว์ที่แบบว่าอ้อนอ้อนเราสนใจเรามากกว่าถ้าแมวส่วนใหญ่เขาจะหยิ่งหยิ่งเมินเมินเราชอบหมามากกว่าค่ะ แมวเป็นสัตว์ขี้เซา
ไม่จริงๆเป็นคนไม่ชอบเลี้ยงสัตว์เลย ถ้าให้เลือก ถ้าไม่เลือกหมาก็จะหมาที่บ้านก็น่าจะเสียใจอ่ะเลือกหมาแล้วกัน
อะไรเนี่ย
ดูหนังกับเล่นเกม
ดูหนังกับเล่นเกม
น่าจะเลือกดูหนัง
ชอบดูหนังมากกว่าค่ะ แบบว่ามันแบบมีหลายอารมณ์มันมีแบบ หลายความรู้สึกอะบางทีเล่นเกมไปนานๆก็เบื่อเออ ไม่รู้ใช่เหตุผลปะเนี่ย
ดูหนังมันเหมือนกับทุกอย่างมันจัดมาให้เราแล้วอะแบบเราก็แค่เสพมันอะแต่เล่นเกมเหมือนเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างอะดูหนังมันเหมือนกับเป็นย่อยให้แล้วอะฤดูร้อนกับฤดูหนาว
ฤดูร้อนค่ะเพราะว่า ถ้าเราร้อนเราก็แค่เปิดแอร์ใช่ไหมแต่เวลาฤดูหนาวอะคือเราหนาวแล้วเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่สามารถที่จะทำให้มันอุ่นขึ้นได้นอกจากใส่เสื้อกันหนาวแล้วบางทีก็ยังหนาวอยู่เพราะฉะนั้นเลือกฤดูร้อนค่ะ
เลือกฤดูหนาวเพราะว่า ฤดูหนาวแบบอากาศมันจะดีกว่าใส่เสื้อผ้าได้หลายตัวกว่าฤดูร้อนจะแบบ จะเหนียวเหนอะหนะไม่ชอบ กินกับนอน
กินกับนอนจริงๆแล้วชอบทั้งสองอย่างเลยแต่ว่า
ชอบกินมากกว่า เพราะว่าการนอนมันคือการที่แบบเราจะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กินมันอาจจะแบบ ได้เห็นสังเกตว่านี่ร้านอะไรกินอะไรอยู่มีใครบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมีการแบบ ได้เจอพบปะกับหลายๆอย่าง
เลือกนอนมากกว่า <laughs> วิ่งกับปั่นจักรยาน หมายถึงการออกกำลังกายหรือหมายถึง
น่าจะออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายเหรอส่วนมากก็จะเป็นวิ่งมากกว่าค่ะ
น่าจะเลือกวิ่งเพราะว่ามันไม่ได้ปั่นจักรยานเลย วิ่งมันแบบ มันไม่ต้องเตรียมตัวมันจะวิ่งก็ใส่รองเท้าก็วิ่งได้เลย ปั่นจักรยานมันก็ไม่เหนื่อยนะหรือเปล่า
มันเหนื่อยน้อยกว่าแต่ว่าถ้าตามที่เราทำปัจจุบันเราก็วิ่งเราไม่มีจักรยาน สวนสัตว์หรือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอาจริงๆชอบพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมากกว่าเพราะว่าไม่ร้อนแล้วก็แบบเวลาเราเข้าไปอยู่ใต้นั้นแล้วมันเหมือนแบบ มันสวยอ่ะเออเหมือนเราได้ไปอยู่ในใต้ทะเล ได้เห็นสัตว์แปลกเยอะนะ ค่ะ
น่าจะเลือกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพราะว่าสวนสัตว์บางทีเราจะเหม็นเหม็นพวก เขาเรียกขี้สัตว์อะ
อืม
อะไรพวกนี้เพื่อสัตว์น้ำมัน ดูแบบห้องแอร์ดูแบบเดินดูชิลๆแบบไม่ร้อนไม่อะไรอย่างเงี้ย ชิงช้ากับม้าหมุน
ชิงช้าคือชิงช้าที่ไกวหรือว่าชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุนใช่ไหม
กับม้าหมุน
น่าจะชิงช้าสวรรค์นะ คือ แบบมันได้เห็นแบบ ได้แบบเหมือนเราขึ้นไปอยู่ในที่สูงๆแล้วก็มองมาดูวิวข้างล่างแล้วมันน่าจะสวยกว่า
น่าจะเลือกชิงช้าเพราะว่าอยู่ที่สูงแล้วเห็นแบบหลายๆอย่างจากข้างบนมันจะดูแบบ มีมุมมองใหม่ๆ ถ้าไปเที่ยวก็มีระหว่างขี่ม้ากับขี่ช้างให้เลือก
<laughs> <laughs> ขี่ม้ากับขี่ช้างเหรอ
น่าจะเลือกขี่ม้า เพราะขี่ช้างเคยขี่แล้วแต่ขี่ม้าไม่เคยขี่เลย แทบจะไม่เคยขี่เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด
น่าจะขี่ช้างมากกว่า เพราะว่าขี่ม้าคือเราขี่ช้างใช่ไหมเราไปนั่งบนไอ้ที่ที่เขามีให้นั่งแล้วก็จะมีควานช้างเขาบังคับช้างไปให้เราเราก็มองวิวชมวิวเล่นเนาะแต่ถ้าขี่ม้าคือเราจะต้องเป็นคนที่แบบควบม้าเองซึ่งคิดว่ามันเหมือนจะยากอะค่ะไม่เคยขี่ก็เลยเลือกขี่ช้าง ดูหนังในโรงกับดูหนังที่บ้านเลือกดูที่บ้านค่ะเพราะว่า มันชิลกว่าเราจะนอนดูเราจะนั่งดูเราจะตีลังกาดูเราจะ stop ก็ยังได้แต่ว่าดูหนังในโรงก็คือแบบ ต้องนั่งดูให้จบแล้วก็ค่อยออกจากโรงเลือกดูที่บ้านดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะเลือกในโรงเพราะว่าแบบว่ามันแบบ มันใหญ่แล้วก็แบบเสียง surround ทุกอย่าง แต่ตอนนี้พอได้แบบนั่งดูที่บ้านแล้วมันก็ดูเหมือนเราแบบไม่ทันตรงไหนเรา stop เรากอได้เราจะแบบเข้าห้องน้ำตอนไหนก็ได้น่าจะเลือกอยู่ที่บ้าน เพลงไทยกับเพลงสากล เลือกยากแฮะ
อะไรดีอ่ะ น่าจะเพลงไทยมากกว่าก็ชอบฟังสากลนะแต่ว่าโดยมากฟังไทยมากกว่า
เลือกเพลงไทยดีกว่าเพราะว่าเหมือนเราจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยวงการไทยเพลงไทยของเราเนี่ยมันไปถึงตรงไหนแล้ว ระหว่างคอนโดกับบ้าน
บ้านค่ะ
เลือกบ้านเพราะว่า
เพราะว่ามีพื้นที่บริเวณให้เราทำอะไรอย่างอื่น ถ้าคอนโดมันก็เหมือนกับเราอุดอู้อยู่แต่ในห้องห้องเดียวอะไรอย่างเงี้ย
บ้านมีบริเวณมากกว่า ที่จะทำอะไรได้แบบไม่ต้องอยู่แต่ข้างในห้องอ่ะคอนโดมันเหมือนอยู่ในห้องอย่างเดียวแต่บ้านเหมือนกับ มีบริเวณทำได้หลายอย่าง แท็บเล็ตกับโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ใช้โน้ตบุ๊กทำงานมากกว่าแท็บเล็ตมันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เลือกโน้ตบุ๊กเพราะว่า ปกติถ้าจะเล่นเกมหรือทำอะไรโน้ตบุ๊กมันจะดูแบบได้หลากหลายมากกว่า หมวกกับแว่นกันแดด ถ้าไปเที่ยวต้องหยิบ
เลือกหมวกค่ะเพราะว่าไม่ชอบใส่แว่นรู้สึกรำคาญแล้วก็แว่นกันแดดบางทีมันมีสีแบบสีน้ำตาลสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ชอบเลือกหมวกค่ะ
เลือกแว่นกันแดดดีกว่าเพราะเราเป็นคนหัวฟูเราไม่ค่อยชอบใส่หมวก รองเท้าผ้าใบกับรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะเพราะว่า ถอดง่ายใส่ง่ายแล้วก็สบายกว่า
เลือกผ้าใบดีกว่าถ้าใส่ผ้าใบมันจะดูแบบดูพร้อมจะทำอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็ดูแบบถ้าบางทีใส่รองเท้าแตะอาจจะเขินๆนิดนึง ถ้าเกิดแบบใส่เดินห้างหรือใส่อะไรถ้าคนเยอะๆมันจะเขินออกเขินๆนิดนึงแต่ว่าผ้าใบมันจะดูแบบ ดูเป็นความเรียบร้อยมากกว่า โอเคครับ เราก็ตอบคำถาม A หรือ B มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
คำถามทั้งหมดมี
15 คำถาม
15 คำถาม
ค่ะ
แล้วเราตอนนี้คือ เรามาดูแล้วว่าคำตอบของเราทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกันเท่าไหร่
คำตอบของเราเหมือนกัน9ข้อค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าเลยครึ่งหนึ่งมา
<laughs> นิดนึง
นิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้เหมือนถ้าเต็ม15เนี่ยได้แค่9เองนะ
อืม
แปลว่าก็แบบเกินครึ่งมานิดนึง
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่กับแฟนก็ทายกันมาได้ประมาณเท่าไหร่เนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
ค่ะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ